Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่านักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้วและโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 3155 ในชีวิตที่ใดบ้างไม่ฝึกปราณ เตาทองแดงร้องอึงอนกลายเป็นชายร่างใหญ่คราวอคนหนึ่งสูงพันจั้งเต็มผิวหนังดุจดั่งหล่อจากทองเทพมีเพลิงเทพสีชาติแรงกล้าลุกโชนหน้าสะพรึง ทันทีที่ปรากฏตัวก็ราวกับเทพที่เผาผลาญทั่วล่ามาเยือน เหิงชิว ถูกเรียกขานว่าเทพเพลิงผลาญโลกออกจากโลกแปรปุถุชนเมื่อ 260,000 ปีก่อนเป็นลำดับที่ 519 ในระเบียบมรรควัฏจักร ในตำราหยกวิชามรรคของหลินสวินปรากฏข้อมูลบางส่วนของอีกฝ่าย ดังคาดเจ้าหมอนี่ไม่แข็งแกร่งเท่าเหยียนจิวเหอทว่าในบรรดาระเบียบมรรควัฏจักรก็เรียกได้ว่าเป็นคนระดับมาตรฐาน หลินสวินลอบกล่าวในใจ โอม ชายร่างใหญ่คราวอเหิงชิวตะโกนลั่นกำหมัดซัดใส่หลินสวิน เมื่อสัมผัสถึงพลังของหมัดนี้ ทำให้หลินสวินแยกแยะออกอีกครั้งว่ามรรควิธีของเหิงชิวแข็งแกร่งกว่าจอมเทพหวงหลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นยังไม่เท่ายักษ์ใหญ่อย่างพวกฉือเชียนจีเทียนซิงจือ หากคาดเดาไปอีกขั้น ก็สามารถเดาออกว่าวิชามรรคของพวกฉือเชียนจีเทียนซิงจือน่าจะอยู่ระหว่างลำดับ 200 ถึง 500 ขณะครุ่นคิดการเคลื่อนไหวของหลินสวินก็ไม่ได้ช้าก้าวเท้าลงไปคลื่นรูปกระบี่ระลอกหนึ่งดุจแสงจันทร์ดั่งฝันมายาปรากฏขึ้นมา ตูม หมัดที่ประหนึ่งผลาญฟดับทพีของเหิงชิวถูกฟันละเอียดอย่างง่ายดายกลายเป็นละอองแสงพร่างพราวสาดกระเซ็น ไม่รอเหิงชิวเปลี่ยนกระบวนคลื่นรูปกระบี่นั่นแผ่กว้างถล่มเงาร่างสูงพันจั้งของเขาเสมือนกระบี่เฉือนภูเขาพันจั้ง ละอองแสงกระจัดกระจายหายไป ไม่ผิดจากที่หลินสวินคาดไว้หลังผ่านการต่อสู้มหามรรคที่ง่ายดายนี้ผลมรรคแรกกำเนิดก็ไม่ได้ปรากฏขึ้น แต่จำนวนพลังวิชามรรคที่กระจายอยู่ในกฎระเบียบวัฏจักรกลับขาดไป1สายกลายเป็น 1,613 สาย ไม่ถึงขั้นผิดหวังอะไรกลับกันหลินสวินเกิดความสนใจขึ้นมาอยู่บ้าง นับแต่อดีตถึงปัจจุบันผู้มากสามารถที่ออกจากโลกแปรปุถุชน วิชามรรคของพวกเขาล้วนรั้งอยู่ในกฎระเบียบวัฏจักรนั่นแต่ในกาลเวลาไร้สิ้นสุดที่ผ่านมาจำนวนในกฎระเบียบวัฏจักรนี้กลับมีเพียง 1,600 กว่าสายเท่านั้น แน่นอนว่าที่ผ่านมาย่อมต้องมีพวกที่เอาชนะรูปจำลองวิชามรรคเข้าแทนที่ตำแหน่งเขาเหมือนอย่างสยาจื้อเช่นกันเป็นแน่ แต่เทียบกับผู้ฝึกปราณนับหมื่นที่กระจายอยู่ในโลกแปรปุถุชนจำนวนของกฎระเบียบวัฏจักรนี้ยังคงน้อยเกินไปอยู่ดี จากจุดนี้จะเห็นถึงความยากของการต่อสู้มหามรรค ทว่าสิ่งที่หลินสวินสนใจไม่ใช่จุดนี้หากแต่เป็นเขาตระหนักถึงปัญหาหนึ่งกระทันหัน พวกน่าสะพรึงที่เข้าแดนเทพมากเร้นไปแล้วอย่างพวกอาจารย์เจ้าแห่งคีรีดวงกมลจากจันทองเฉินหลินคงเจ้าลัทธิไทชูตอนนั้นมีหรือจะไม่ทิ้งวิชามรรคของตนไว้ที่โลกแปรปุถุชนแห่งนี้ เช่นนั้นรูปจำลองวิชามรรคของพวกเขาอยู่ที่ไหนและอยู่ลำดับที่เท่าไรในระเบียบมรรควัฏจักรนั่น หากข้าหารูปจำลองวิชามรรคของพวกเขาพบและเข้าต่อสู้ด้วยทั้งหมดบางทีอาจรู้ว่ามรรควิธียามพวกเขาอยู่โลกแปรปุถุชนแห่งนี้แข็งแกร่งแค่ไหน หลินสวินคิดถึงตรงนี้จู่ๆ ในใจก็มีแรงกระตุ้นแรงกล้าผุดขึ้น ก็ทำเช่นนี้แหละ พวกเขาในปีนั้นกับตนในตอนนี้ล้วนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันการต่อสู้กับรูปจำลองวิชามรรคของพวกเขาเท่ากับเป็นการต่อสู้มหามรรคในอีกรูปแบบหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ยามนี้หลินสวินไม่รีบร้อนออกจากโลกแปรปุถุชนแห่งนี้แล้ว ครู่หนึ่งให้หลัง เงาร่างของหลินสวินมาถึงนอกประตูทิศตะวันตกของเมืองหลวง ที่นี่มีต้นไม้โบราณเสียดฟ้าต้นหนึ่งอย่างรากอยู่ผิวเปลือกอ้าออกราวหนังมังกรเท่าแข็งทนทานดุจเหล็กเทพกิ่งก้านราวดาบดุจกระบี่เจือกลิ่นอายอึมครึมหนาวเหน็บ นี่ก็คือรูปจำลองวิชามรรครูปหนึ่ง เมื่อมองต้นไม้โบราณนี้หลินสวินนึกถึงภาพมากมายที่ได้เห็นตามเมืองต่างๆในอาณาจักรสมโพธิตลอดทางเมื่อหลายวันก่อน ระเบียบมรรควัฏจักรที่ปกคลุมใต้นี้มากเกินไปหากสามารถใช้พลังกฎระเบียบเดียวควบคุมกฎระเบียบอื่นๆก็จะสามารถทำให้สรรพชีวิตมากมายใน 49 อาณาจักรของโลกนี้ทำตามหลักการเดียวกันเช่นนี้บางทีโลกนี้ก็อาจไม่มีการขัดแย้งนองเลือดที่ซับซ้อนวุ่นวายเหล่านั้นอีก หลินสวินใคร่ครวญ ระเบียบมรรควัฏจักรมี 1,000 กว่าสายกระจายทั่ว 49 อาณาจักร ส่งผลกระทบต่อสรรพชีวิตนับไม่ถ้วนแต่ก็เพราะเหตุนี้ทำให้ทุกชีวิตในโลกเกิดความขัดแย้งและเป็นปฏิปักษ์ต่อกันมากมาย เหมือนกับการปะทะกันระหว่างอารยธรรมต่างๆ แต่หากสามารถมีระเบียบมรรคสายเดียวเป็นผู้นำระเบียบมรรคอื่นๆเป็นตัวเสริมเช่นนั้นไม่ว่าภายหน้าจะมีระเบียบมรรคปรากฏขึ้นมากแค่ไหนในโลกแปรปุถุชนแห่งนี้ล้วนต้องถูกควบคุมและผูกมัด เช่นนี้แม้ว่าใต้หล้าจะไม่เป็นหนึ่งเดียวกันแต่ก็จะไม่แตกต่างกัน หรือก็คือการผสมผสานหมื่นกระแสคืนถิ่น หลินสวินคิดถึงตรงนี้สีหน้าก็แปลกพิกลอยู่บ้างอย่างไม่อาจเลี่ยงหากทำได้ถึงขั้นนี้จริงเช่นนั้นผู้ฝึกปราณในโลกนี้ล้วนกำลังกล่อมเกลาสรรพชีวิตส่วนข้าก็เกรงกว่าจะเป็นผู้กล่อมเกลาผู้ฝึกปราณในโลกหนล้านี้แล้ว เป็นไปได้หรือ อาจจะ ดูไป9 ต่อ 9ก็แล้วกัน ครู่ต่อมาหลินสวินก็สลัดความคิดฟุ้งซ่านทอดสายตามองต้นไม้โบราณเสียดฟ้าต้นนั้นอีกครั้ง ฮูม ต้นไม้โบราณสายไหวกลายเป็นร่างอรชรสีดำสายหนึ่งเงียบๆสองมือนางกุมกระบองทองแดงเล่มหนึ่งผมยาวสีเทาทั่วศีรษะพลิ้วไสวกลิ่นอายเย็นเยียบเร้นลับ เนียนตงเยเวีย รู้จักกันในนามจักรพรรดิเทพว่าเซิง ออกจากโลกแปรปุถุชนเมื่อ 330,000 ปีก่อนวิชามรรคของนางอยู่ลำดับที่ 417 ในระเบียบมรรควัฏจักร ตูม การต่อสู้ปะตุเนียนตงเยี่ยมือถือกระบองตีกระแทกลงมา ทันใดนั้นมีอัศนีสีดำไม่รู้จบพลิกม้วนลงมาแผ่ครอบฟ้าดินกลิ่นอายทำลายล้างหน้าตกใจ หลินสวินยกมือขึ้นกวาดปราณกระบี่พวยพุ่งพุ่งพาดขวางห้วงอากาศ 8,000 จังแหวกนภากว้างและกรีดผ่านอัศนีสีดำทั่วฟ้านั่น ปึง ร่างอรชรของเนียนตงเยี่ยเสมือนถูกฉีกกระชากขาดเป็นสองท่อนแหลกสลายหายไป จนถึงตอนนี้โลกแปรปุถุชนขาดกฎระเบียบวัฏจักรลงไปอีกหนึ่งสาย เส้นทางต่อสู้ของข้าเริ่มจากอาณาจักรสมโพธิแห่งนี้ หลินสวินหยิบตำราหยกวิชามรรคออกมาบนนั้นปรากฏตำแหน่งที่รูปจำลองวิชามรรคพันกว่าสายกระจายอยู่และสิ่งเหล่านี้ล้วนกลายเป็นเป้าหมายการเดินทางของหลินสวิน ในเวลาถัดมาหลินสวินเดินทางตามลำพังผ่านเมืองต่างๆข้ามเขาเป็นลูกๆทุกครั้งที่ไปถึงจุดที่มีรูปจำลองวิชามรรคจึงจะหยุดเท้าต่อสู้ชิงชัยกับมัน จากนั้นก็จากไปอย่างผ่าเผย ร่องรอยของเขาดุจเส้นยาวที่ลุกลามแผ่ขยายไปตามสถานที่ต่างๆในโลกแปรปุถุชนอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเขาจะหยุดเท้านั่งขัดสมาธิชมภูเขาแม่น้ำ มองดูสรรพชีวิตอย่างถึงธรรมชาติ แต่เวลาส่วนมากจะใช้ไปกับการเร่งเดินทางและต่อสู้ประชัน สิ่งใดคือการฝึกปราณ ตลอดชีวิตล้วนเป็นการฝึกปราณ สัมผัสทางกายอารมณ์ทางสภาวะจิตภาพทั้งหมดที่ได้เห็นเรื่องต่างๆที่ได้ประสบล้วนเป็นการตกตะกอนและเป็นการหยั่งรู้ สำหรับหลินสวินในตอนนี้กาลเวลาไร้ผูกมัดเรื่องต่างๆไร้สิ่งกีดขวางจิตท่องตามฟ้าดินมหามรรคตะบึงได้ตามใจสิ่งที่ไขว่คว้าคือสภาวะฝึกปราณที่อิสเรสี ความคิดแล่นแปดทิศจิตล่องหมื่นลี้ที่เรียกกันอาจจะเป็นเช่นนี้ แน่นอนว่าหลินสวินก็ไม่รู้สักนิดเช่นกันว่าระหว่างการเดินทางอย่างต่อเนื่องของเขาในโลกแปรปุถุชนแห่งนี้เกิดคลื่นลมและความชุลมุนขึ้นไม่รู้เท่าไรแล้ว1 เดือนให้หลัง แดนเทพมากเร้นโลกเมฆโปรย ที่นี่คือฐานที่มั่นจอมมรรคชะตาสวรรค์เก้าภาคีไทชู ในคฤหาสน์มหึมาที่ตั้งสูงใต้เวิ้งฟ้าหลังหนึ่งเสียงต่ำลึกเคร่งขรึมสายหนึ่งดังขึ้น ทุกท่านข้าเพิ่งได้รับข่าวจากโลกแปรปุถุชน1 เดือนมานี้หลินสวินเดินทางไปทั่ว19อาณาจักรในโลกแปรปุถุชนทั้งอาณาจักรสมโพธิอาณาจักรเมคาอาณาจักรเว่ยอาณาจักรหลง ตอนนี้เอาชนะรูปจำลองวิชามรรค533สายแล้ว ผู้พูดคือชายในชุดขนนกสวมเกี้ยวประดับหน้าตาราวเด็กหนุ่มละอองแสงสีม่วงรายล้อมทั่วร่างรูปลักษณ์น่าตกใจ ชิงหยางจือ จอมมรรคชะตาสวรรค์ภาคีหอนดีจอมมรรคไร้ขอบเขตที่พลังปราณใกล้ถึงขั้นสมบูรณ์คนหนึ่ง ในโถงใหญ่ยังมีเงาร่างแปดสายนั่งอยู่มีทั้งชายหญิงเด็กชรากลิ่นอายแต่ละคนล้วนน่าสะพรึงไร้สิ้นสุดเสมือนเทพสูงสุด8คนนี้ล้วนเป็นจอมมรรคชะตาสวรรค์8ภาคีที่เหลือแต่ละคนมีมรรควิถีเย้ยฟ้ากุมอำนาจใหญ่ เจ้านี่แข็งแกร่งเช่นนี้จริงหรือ กล่าวเช่นนี้มรรควิถีของเขาก็ห่างจากจอมมรรคชะตาสวรรค์อย่างพวกเราไม่ไกลแล้วหรือ จอมมรรคชะตาสวรรค์8คนในที่นี้ล้วนตกใจอย่างไม่อาจเลี่ยงฮือฮาไม่หยุด มรรควิถีของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ข้าไม่รู้ ตอนนี้ข้ารู้เพียงว่าในรูปจำลองวิชามรรค533สายที่ถูกเขาเอาชนะลำดับระเบียบมรรควัฏจักรที่แข็งแกร่งที่สุดคือ93ชิงหยางจือกล่าวถึงตรงนี้สายตาหันมองชายชราชุดทองคนหนึ่งพี่ขู่เหอนั่นคงเป็นรูปจำลองวิชามรรคที่ทิ้งไว้ในปีนั้นกระมัง ในใจทุกคนล้วนสถานสะเทือน ชายชราชุดทองนามว่าขู่เหอ จอมมรรคชะตาสวรรค์ภาคีอัคเนหลักฐานพลังลึกล้ำไม่อาจยัง วิชามรรคที่ข้าทิ้งไว้ที่โลกแปรปุถุชนในปีนั้นแม้ว่าลำดับจะรั้งท้ายไปบ้าง แต่ข้าในตอนนั้นยังมีระยะห่างมากกว่าจะถึงขั้นจอมมรรคไร้ขอบเขตต่อให้หลินสวินเอาชนะรูปจำลองวิชามรรคที่ข้าทิ้งไว้ก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ คูเหอกล่าวด้วยสีหน้าเฉยเมย ในหมู่พวกเราลำดับสูงสุดในกฎระเบียบวัฏจักรในโลกแปรปุถุชนปีนั้นเป็นพี่เพ่ยถูจอมมรรคชะตาสวรรค์ภาคีพายัพอยู่ลำดับที่21ส่วนผู้อยู่ลำดับสุดท้ายคือพี่ขู่เหอลำดับที่93ชิงหยางจือกล่าวตอนนี้เวลาเพียง1 เดือนเท่านั้น เจ้านี่ก็เอาชนะรูปจำลองวิชามรรค533สายแล้วแม้แต่รูปจำลองวิชามรรคที่พี่ขู่เหอทิ้งไว้ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเดิมนี่ก็สามารถพิสูจน์ความน่ากลัวในพลังต่อสู้ของเจ้านี่ได้ เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวต่อยิ่งกว่านั้นก่อนหน้านี้ทุกท่านเคยเห็นว่ามีใครกล้าวแกร่งจนสามารถท้าทายรูปจำลองวิชามรรค500กว่าสาย แต่ยังชักนำผลมรรคแรกกำเนิดไม่ได้บ้างหรือ ทุกคนในตาว่าประกายสีหน้าเปลี่ยนไปมา ชิงหยางจือพูดมากขนาดนี้ เจ้าคิดอย่างไรกันแน่ มีคนเอ่ยถาม ชิงหยางจือกวาดสายตามองทุกคนแล้วกล่าวข้าหวังให้พวกเราไปขอคำสั่งจากคุณหนูด้วยกันบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหลินสวินนี่ทั้งหมดให้คุณหนูเป็นผู้ตัดสินใจการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ ทุกคนล้วนลังเลอยู่บ้างอย่างไม่อาจเลี่ยง แค่หลินสวินคนเดียวคู่ควรให้เคลื่อนไหวเอิกเกริกเช่นนี้หรือ มีคนกล่าวใคร่ครวญต่อให้เจ้านี่ไร้กาจแค่ไหน ตอนนี้ก็ยังติดอยู่ในโลกแปรปุถุชนนั่นและกองกำลังของพวกเราล้วนกระจายอยู่ในโลกโลกาสวรรค์ชั้นที่9หนทางยาวไกลยิ่งไม่สู้รออีกหน่อยหากภายหน้ายามเจ้านี่มีปัญญาบุกมาถึงโลกโลกาสวรรค์จริง พวกเราค่อยระดมกำลังทั้งหมดใต้ปกครองไปจัดการกับเขาพร้อมกันก็พอ หัวคิ้วชิงหยางจือขมวดเข้าหากันอดกล่าวเตือนไม่ได้ ทุกท่านยังไม่ต้องเอ่ยถึงอย่างอื่นยามเจ้าหลินสวินนี่มีโอกาสบุกมาถึงโลกโลกาสวรรค์จริงเท่ากับว่าเขาได้รับผลมรรคแรกกำเนิด8ครั้งหลังหลอมผลมรรคแรกกำเนิดเหล่านี้มรรควิธีของเขาย่อมต้องแข็งแกร่งกว่าตอนนี้หลายเท่า ถึงตอนนั้นค่อยจัดการเขา จะสายไปหน่อยหรือไม่ กล่าวถึงตรงนี้ชิงหยางจือถอนใจเบาๆเอ่ยว่าช่างเถอะ อย่างไรข้าจะไปพบคุณหนูสักหน่อยให้นางเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกัน ในเวลานี้เองจู่ๆนอกคฤหาสน์ใหญ่ก็ปรากฏวานอนเฒ่าสะพายดาบคู่ตัวหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ของมันล้วนบังประตูใหญ่มิดสร้างความกดดันใหญ่ยิ่งแก่ผู้คน บรรพจารย์วานอน ทันใดนั้นจอมมรรคชะตาสวรรค์9คนหยัดตัวขึ้นพร้อมกันเผยแววเคารพยำเกรงออกมา คุณหนูถูกเจ้าลัทธิรั้งตัวไว้ข้างกาย ภายหน้าควรทำอย่างไรให้พวกเจ้าเป็นผู้ตัดสินใจกันเอง บรรพจารย์วานอนเอ่ยปากกล่าวด้วยเสียงแก่ชรา เขาไม่ได้เดินเข้าคฤหาสน์ใหญ่และไม่มีทีท่าว่าจะรั้งรอกล่าวประโยคนี้แล้วก็หมุนตัวจากไป สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป